ประชุมนอกรอบของสมาชิกวุฒิสภาก็เป็นไปอย่างเข้มข้นนะครับซึ่งก่อนเข้าสู่เนื้อหารองประธานวุฒิสภาก็ได้ชี้แจงถึงกรอบการพูดคุยในวันนี้ครับ การประชุมนอกรอบของสมาชิกวุฒิสภาเริ่มขึ้นประมาณ 13:30 น.ที่ผ่านมานะครับโดยใช้อาคารรัฐสภาหนึ่งเป็นสถานที่ในการประชุม มีรองประธานวุฒิสภาคนที่1สุรชัยเลี้ยงหมุนเลิศชัยปฏิบัติหน้าที่แทนประธานวุฒิสภาเป็นประธานครับแต่บรรยากาศช่วงต้นไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรมีการถกเถียงประเด็นเกี่ยวข้องภายหลังเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรสุวิจักขณ์นาควัชรชัยได้ทำหนังสือแจ้งงดการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภานะครับเพราะยังไม่มีหนังสือขอใช้สถานที่และไม่ใช่ในสมัยประชุมหากมีการถ่ายทอดสดอาจผิดกฎระเบียบได้ครับ ทำให้สมาชิกบางส่วนไม่พอใจและขอให้ประธานใช้อำนาจสั่งการให้มีการถ่ายทอดสดซึ่งใช้เวลาหารือกันนานกว่า1ชั่วโมงครับสุดท้ายก็เข้าสู่เนื้อหา โดยคุณสุรชัยเริ่มต้นด้วยการชี้แจงเหตุผลของการนัดประชุมวันนี้มาจากสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองที่ปล่อยไว้อาจเป็นอันตรายต่อประเทศและพัฒนาจนไม่สามารถเยียวยาได้ครับดังนั้นวุฒิสภาในฐานะสถาบันหลักเดียวของฝ่ายนิติบัญญัติที่เหลืออยู่จึงมีความจำเป็นต้องระดมความเห็นในการแก้ไขปัญหาของประเทศซึ่งระหว่างการกำหนดแนวทางนั้นคุณสุรชัยขอความร่วมมือถึงทุกฝ่ายรวมถึงสื่อมวลชน5ข้อด้วยกันนะครับ คือการชุมนุมทุกฝ่ายจะต้องไม่ใช้ความรุนแรง 2 ต้องหยุดปลุกระดมสร้างความเกลียดชัง 3 ไม่ใช้แง่มุมกฎหมายสร้างปัญหาให้ประเทศ 4 สื่อมวลชนต้องนำเสนอข้อมูลที่หลีกเลี่ยงสิ่งที่สร้างความแตกแยกของประเทศและ 5 หากฝ่ายใดต้องการเสนอแนะก็สามารถส่งตรงมายังสำนักเลขาธิการวุฒิสภาได้ทันทีครับ ทั้งนี้ระบุนะครับหลังการประชุมนอกรอบจะมีการรวบรวมความเห็นมาสังเคราะห์เป็นแผนที่ประเทศไทยว่าควรมีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับจากนั้นก็เปิดโอกาสให้สมาชิกเริ่มการอภิปรายและเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวางซึ่งกรอบเวลาเบื้องต้นจะประชุมต่อเนื่องไปจนถึงเวลา 17 นาฬิกาครับ ขณะที่บรรยากาศด้านนอกค่ะรัฐสภาตอนนี้มวลชนกปปส.บางส่วนทยอยมาปักหลักชุมนุมกันแล้วนะครับและคาดว่าขบวนใหญ่ของสวนลุมพินีนำโดยเลขาธิการกปปส.สุเทพ เทือกสุบรรณจะเดินทางมาสมทบทำให้เจ้าหน้าที่มีการปิดประตูทางเข้าฝั่งถนนอู่ทองในและตึงกำลังดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดแต่จนถึงขณะนี้เหตุการณ์ก็ยังคงเป็นปกติไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายใดๆเกิดขึ้นครับ